คนเราเกิดมาควรเคารพกฎระเบียบของความเป็นหมู่คณะ ตั้งแต่เยาว์มือเท้าเท่ากับฝาหอยสิ่งที่ว่าคอยอุปการะเรามามีอยู่ทั้งหมด 8 อย่างด้วยกันสิ่งที่เราไม่ควรลืม คือเรามีแม่อยู่ 8 แม่หนึ่งก็คือว่าแม่ของเราผู้ที่ให้กำเนิดเลี้ยงดูเรามาสองคือแม่ธรณี แม่ที่ให้เราอยู่อาศัยให้เราเดินให้เรานั่งให้เรานอนสามแม่คงคา แม่ที่คอยชำระความกระหายชะล้างความสกปรกให้เราอยู่เสมอสี่คือแม่โพสกที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเป็นอาหารห้าก็คือว่าแม่พระพลายคือลมหายใจหกคือแม่พระเพลิงแม่ที่ให้ความอบอุ่นเราอยู่เสมอเจ็ดก็คือว่าแม่แผ่นดินคือหมายถึงพระราชินีพระมหากษัตริย์แปดก็คือว่าแม่ครัว แม่ที่ว่าคอยทำอาหารให้เรากิน อย่างนี้ธรรมะเพื่อชีวิตก็อย่าไปคิดอะไรมากล้างใจใส่ธรรมตอกย้ำที่ใจตอกมันเข้าไปโชว์โชว์โชว์ปักเข้าให้ปักเข้าให้แล้วจะเข้าใจเอง